อ้าวสวัสดีครับพี่น้อง ชาว MGP นะครับหรือ MMS เก่านั่นแหละนะครับ วันนี้จะพาไปดู สินค้าในมอนะครับซึ่งเป็นที่น่ายินดีนะครับตอนนี้ สินค้าใน mgp Mall มีเพิ่มเยอะขึ้นครับ และเป็นสินค้าที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เราได้เฮกันแน่ครับถ้าใช้ MCAT 100% ซื้อได้ คราวนี้แหละครับ เอาช้างมาฉุดไว้ก็ไม่อยู่แล้วครับ เห็นแล้วเป็นที่น่าดีใจมากครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ กด ที่โคมนะครับหรือใครเอาไว้หน้าจอกดหน้าจอก็ได้นะครับมันจะมีลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปนะครับถ้าใครอยากเข้าไปสำรวจดูในมอนะครับ เห็นไหมครับ หรือถ้ามันไม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเป็นลิงก์นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้นะครับไว้ใต้คลิป ให้พี่น้องได้กดดูกันนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับถ้ามันให้เราติ๊กเลยครับถ้าเป็นลิงก์ก็ติ๊กที่ลิงก์เลยครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าแรกแบบนี้นะครับ นี่ครับดูหน้าตาเดี๋ยวจะพาไปดูสินค้าแบบละเอียดให้ดูนะครับ เราดูหน้าตากันก่อนนะครับ นี่ครับหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่3ขีดนะครับเพื่อไปดูสินค้านะครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ ให้เราไปที่สินค้าทั้งหมดนะครับ กดตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ใช้ MCAT ซื้อกันอย่าง สนุกสนานกันไปเลยนะครับแหมเป็นถือว่าโชคดีของคนเก่านะครับที่ยัง หนักแน่นอยู่กับระบบ จนมาถึงวันนี้นะครับ นี่ครับ สินค้า เพราะพวกเราจะเป็นต้นแบบให้กับรุ่น ใหม่นะครับให้ ซื้อขายให้เขาดูเป็นตัวอย่างครับ แล้วก็ เมื่อเขารู้เขาก็อยากได้นะครับเพราะว่ามันเหมือน ตังยายอัดขนมยายนะครับไม่ต้องควักกระเป๋าลดค่าใช้จ่าย ได้ 100% เลยละครับ เอาหลังจากมาดูสินค้าทั้งหมดแล้วครับมันก็จะพามาหน้านี้นะครับ ต่อไปก็จะมี BNB ขายในนี้ด้วยนะครับมี MCAT ขายในนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับนี่ก็โดบ สินค้า ที่มีวางขายตามท้องตลาดครับมีให้เลือกเยอะแยะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ นี่ครับน้ำยาปรับผ้านุ่มผ้าหอมต่างๆมีอะไรด้วยครับเดี๋ยวเราไหลดูนะครับโอ้เยอะแยะสุดยอดไปเลยครับ ครับมี M-Cash ขายด้วยนะครับในนี้นะครับ แล้ววิธีการซื้อขายนั้นให้เปิดมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับว่าซื้อยังไง ขายยังไงนะครับผมก็ต้องรอดูคลิป จากทางบริษัทก่อนนะครับ อ้าว ช่องที่หนึ่งเราดูไปแล้วครับดูช่องที่สองว่ามีอะไรขายด้วยครับ รับรองเอาเดี๋ยวมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวดูกันครับ นี่แค่เปิดหัวนะครับ แค่เริ่มต้น ดูครับมีอะไรด้วยครับมีซันไลนะครับ มีกาแฟมี น้ำยาล้างจานซันไล มีน้ำปลาครับธาตุบำรุงดิน มีน้ำมันพืช มีน้ำปลาตาหอยนะครับ หอยหลอดนะครับโอ้โหสุดยอดครับ นี่ครับน้ำมันพืชปลากระป๋อง อ้าวโอ้แค่นี้ก็หรูแล้วครับเดี๋ยวยังขาดข้าวสารเนาะคิดว่าคงมีเร็วๆนี้แหละครับ เดี๋ยวเราไปแตะดูช่องที่3ครับ เอาให้พี่น้องดูพอชื่นใจก่อนครับคิดว่าคงมีเข้ามาเรื่อยๆ ใครมีญาติมีพี่มีน้องก็เตรียมเอาเข้ามาได้นะครับ เตรียมสมัครกันเลยนะครับสร้างอีเมลสร้างกระเป๋า Trust Wallet เอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปวิธีการสร้าง Trust Wallet แบบง่ายๆแล้วก็แบบเพิ่มให้ได้เป็นร้อยๆใบ ร้อยๆกระเป๋าในคลิปนะครับ เดี๋ยวจะ ผงซักผ้าครับ มีทั้งแบบซองแบบ500กรัม โอ้มีหมดเลยครับพี่น้องเอ๋ย สนุกกันแล้วครับคราวนี้ครับ ถือว่ากลุ่มแรกๆอย่างพวกเรานะกลุ่มที่เหนียวแน่นถือว่าเป็น กลุ่มที่มีวาสนานะครับ ที่เรายังเชื่อมั่นตรงนี้นะครับ นี่นะครับการปลูกต้นไม้ใหญ่ช้าหน่อยแต่ชัวร์ เห็นไหมครับสินค้าดูกันเอาเองนะครับ วันนี้พามาดูเฉยๆนะครับแต่ว่าตอนซื้อนั้นเดี๋ยว เราบริษัทเปิดก่อนนะครับ ยาสีฟันเสื้อก็มีครับ มี แชมพูนะครับ โกโก้เอ็มคอย ปรุงสำเร็จพร้อมดื่ม1กล่อง มี10ซอง โกโก้มีครับ170กว่าบาทอ้าวเดี๋ยวเราไปดูช่องที่4ครับ ตรงนี้ครับ สุดยอดไปเลยครับ รอมันนิดนึงเนาะ เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็น ไลบอนเอฟ สูตรมะกรูด ปริมาณ150โอ้มีเยอะแยะครับโดบ แชมพูนะครับหน้านี้มี เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่3ขีดนะครับ เพื่อไปดูเมนูต่างๆอื่นอย่างอื่น โปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูว่าจะมีอะไรบ้าง ดูสินค้าขายดีก่อนครับ กดสินค้าขายดีครับ มีอะไรมั่งไหนๆก็เข้ามาครับพาดูก่อน อันนี้ยังไม่ทันมีอะไรนะครับ เราไปดูที่สินค้าโปรโมชั่นนะครับเพราะผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน นี่ก็ยังไม่มีนะครับยังไม่มี สินค้ากับเรา ดู คืออะไรนะครับกดดูให้หมด ลงทะเบียนเริ่มเป็นนักธุรกิจวันนี้ ยังเดี๋ยวต้องไป อ่านตอนที่ไม่ได้ทำคลิปแล้วต้องไปดูนะครับว่า เดี๋ยวเราไป3ขีดก่อนนะครับ ทีนี้มันมีตัวกรองด้วยนะครับหมวดหมู่สินค้าสมมุติว่าเราอยาก สินค้ามันเยอะมากแล้วนะครับเราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับเพื่อกรองเอา เพราะในสิ่งที่เราอยากจะดูนะครับมันจะเป็นหมวดหมู่เห็นไหมครับ เขาทำมาไว้ให้นะครับเตรียมไว้แล้วครับ แฟชั่นอะไรต่างๆบ้านและสวน ต้นไม้และสัตว์เลี้ยงเด็กอ่อน นี่ครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แต่กลุ่มเหล่านี้เรายังไม่ได้ใส่มานะครับ ก็ ไปที่สินค้าทั้งหมด นี่ครับที่ มีให้เราเลือกกินเลือกใช้ได้นะครับเบื้องต้นนะครับเป็นสินค้าที่ ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เราก็ต้องเตรียม MCAT นะครับเพื่อ เอามาซื้อกันนะครับใครที่มี M Coin ก็ ไป swap เอาใน Trust Wallet นะครับแล้วก็ เอามาซื้อ M Coin น่าจะเอามาซื้อ MCAT นะครับเอา MCAT มาซื้อนะครับ คิดว่าคงจะ 100% นะครับ นะครับเราดูตรงนี้ว่าเป็นอะไรนะครับ เป็นตัวกรอง อ๋อ เรียงตามลำดับนะครับ แบบละเอียดทั้งหมด มีนะครับมีทั้งแบบซองแบบ ชุดนะครับ ถ้าเราจะดูเรียงทั้งหมดก็คือกดตรง นี้นะครับตรงนี้ เราก็จะเห็นสินค้าทั้งหมดนะครับ เรียงตามลำดับ เรากดช่องที่2ดูครับ ปกติมันจะเรียง2อัน2อันนะครับแต่ถ้าเรากด ตรงตัวกรองเนี่ยมันก็จะเรียงทีละอันนะครับเห็นไหมครับเรียงละเอียด ให้ดูทีละอันเลยครับ มีราคาบอกเรียบร้อยนะครับ นี่ครับแค่นี้ก็ช่วยคน โอ้ได้เยอะแล้วครับ ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้โอ้เยอะเลยแหละครับถ้าสินค้ากลุ่มนี้ นะครับ อีกไม่กี่วันนะครับอีกไม่นานก็คงมีข้าวสาร นะครับที่เรา ต้องกินต้องใช้เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ อ้าวครับ ก็คงจะแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เข้าไปดูไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจอยากเข้าไป ทำความคุ้นเคยไว้ก่อนนะครับก็ เข้าไปได้นะครับเดี๋ยวลองกดดูตรงนี้หน่อยครับว่า คืออะไรครับ บัญชีผู้ใช้อ๋อ ตรงนี้อาจจะ เป็น เอา บัญชีผู้ใช้มากดเข้าระบบนะครับเข้ามอนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงซื้อได้เมื่อไหร่ผมจะทำคลิป วิธีการซื้อให้ดูแบบละเอียดนะครับเอาแบบ ดูแล้วทำได้เลยนะครับอย่าลืมครับผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใครอยากเข้ามาเปิดดูก็มาเปิดดูได้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีนะครับความฝันของเรามาถึง เราถึงเส้นชัยแล้วนะครับถือว่าถึงเส้นชัยแล้ว ก็ ขอให้ทุกคนเตรียมตัวนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ